สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับทุกๆคน แอดมินอยู่ใต้สะพานพระรามสี่ฝั่งตรงข้ามกับปากเกร็ดนะครับผม วันนี้จะพามาดูน้ำฝั่งนี้ว่าขึ้นเป็นยังไง เพราะวันนี้เป็นวันที่หกแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า ถึงวันที่เก้าทางการก็บอกว่าน้ำมันจะขึ้น แต่ว่า มันก็ขึ้นมาช่วงกลางคืนแล้วขึ้นสูงกว่านี้นะครับผม ขึ้นสูงกว่านี้เพราะว่ามันจะขึ้นตรง น่าจะขึ้นถึงขั้นที่เกือบเหลืออีกขั้นหนึ่งกว่าๆตรงนี้แหละ แต่ตอนนี้อยู่ใต้สะพานพระรามสี่ ฟ้าก็สดสวยสดใส เออไม่รู้ทางทางอื่นฝนตก ฝนตกบ้างไหมแต่ทางนี้ก็ เมื่อวานก็ตกหน่อยแต่วันเมื่อวานก็ตกวันก่อนเราตกเยอะ เอ่อแอดปั่นจักรยานมาเส้นปทุมจากปากเกร็ดนะครับผมมาต่อตรงนี้เลยสมัยเอ่อตอนเมื่อไม่กี่สัปดาห์นี้ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนายังไม่ได้เกี่ยวข้าวพอเกี่ยวข้าวเสร็จเหมือนเขารู้นะ เหมือนเขารู้เลยหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งก็น้ำเริ่มเข้า สภาพวันนี้ก็คือค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่าถ้าจะเอาตามที่ ข้อมูลชาวบ้านนะเขาบอกว่ากลางคืนเนี่ยมันจะขึ้นสูงกว่านี้ สถานการณ์น้ำปีนี้เขาบอกว่าจะเยอะกว่าปีที่แล้ว เรามาดูแบบว่าจะเยอะจริงไหมฮะ แต่ก็เริ่มเยอะจริงๆนะ อ๋อตอนนี้แอดแอดมินอยู่ที่โรงเรียนวัดตาลนะฮะโรงเรียนวัดตาล นี่เขารับสมัครนักเรียนแล้วนะ เขาเขารับสมัครนักเรียนแล้ว <laughs> สนุกเลยเด็กๆกำลังเรียนหนังสืออยู่ที่วัดตาลแต่แอดมินมาดูตรงนี้ครับผมว่าจะมาดูริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่วัดตาลวันก่อนน้ำมันไม่ได้ท่วมแล้วตรงเนี้ย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรมีทางไปอยู่ อันนี้เป็นสลับทางรถเนาะ แอดมินก็จักรยานมาก็จะต้องเดินเอาเดินเอาข้างๆเอาข้างๆไปได้อยู่ฮะไปถึงริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้อยู่ แล้วไปดูลานจะไปดูว่าหน้าลานโบสถ์อ่ะ น้ำมันเยอะไหม ชีวิตยังต้องสู้กับคุณป้า <laughs> ขายหมูปิ้ง วันนี้วันจันทร์นะครับผมวันจันทร์ อ่ายังเสียงฟังเสียงเด็กๆเด็กสนุกเลย โอ้ย ชาวบ้านเขาไป ถวาย ถวายพระถวาย เขาเรียกว่า อาหารเช้าดูดิเขาต้องสร้าง แต่มาเขาก่อนก็เห็นเขากำลังสร้างสำหรับทางเดินข้ามน้ำ มันขึ้นสูงไหมสูงสูงกว่านี้ไหม มันขึ้นสูงกว่านี้ไหม อ๋อมันจะขึ้นเรื่อยๆป้าเขาบอกจะขึ้นเรื่อยๆแล้วมาดูที่ลาน อืม ลานหน้าโบสถ์ แต่มาวันนั้นก็น้ำท่วมลานหน้าโบสถ์แต่ว่าฝั่งนี้ไม่เยอะไม่ไม่ไม่เป็นแบบนี้ ดูลานลานหน้าโบสถ์ <laughs> ลานหน้าโบสถ์ มันแช่ประจำทิศนี่แล้วเจ๊เจ๊เจ้าของร้านชาบูนี่เขาเล่าให้ฟังว่าเออปีนี้ดีหน่อย ปีนี้ดีหน่อยพระอาจารย์เขาสร้างตัวนี้เขาเดินข้ามไปข้ามมาไม่ต้องลุยน้ำเวลามาถวายพระเอ่ออาหารพระ ก่อนก่อนหน้านี้มันยังขึ้นเช้าขึ้นเช้าบ่ายยุบขึ้นเช้าบ่ายยุบแต่เป็นอาทิตย์แล้ว ไม่ยุบเลยระดับเดียวมีโอกาสจะขึ้นไปอีก นี่คือแอดมินอยู่ที่หน้าเอ่ออยู่วัดตาลครับผมหน้าลาน หน้าลานเอ่อหน้าลานพระอุโบสถ ดูพระอุโบสถไปด้วยนะครับผม อ้าว <laughs> น้องหมาตัววันนั้นนี่ อ๋อหนีอะไรมาลูก <laughs> วิ่งหน้าตั้งเลย อ๋อคุณลุงเขาไล่ ถือโอกาสมาไหว้ ท้าวเวสสุวรรณไปด้วยครับผม ที่วัดที่วัดตาล อำเภอปากเกร็ดนนทบุรี ชาวบ้านก็บอกว่าแต่ก่อนนี้ก็ต้องเดินลุยน้ำมันไม่มีไม่มีที่ ไม่มีที่ที่ที่หลวงพระอาจารย์เขาสร้างขึ้นมานี่ยกพื้นขึ้นมาก็ก็ยังเดินได้หน่อย แต่ว่าก็ตัดพื้นที่ในการลุยน้ำไปพอสมควรนะครับผมเวลาเขาจะมาถวายอาหารพระที่ที่วิหาร ทั้งโรงเรียนทั้งวัดทั้งอนามัยอยู่ที่เดียวกันนี่แหละครับผม <laughs> ดู สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังกำลังใจวันนี้มาดูสถานการณ์น้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาย่านอำเภอปากเกร็ดครับผมฝั่งตรงข้ามกับเอ่อเอ่ออำเภออำเภอปากเกร็ด เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับผม